สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv นะครับนะ เช่นเดิมครับเราจะอยู่กับโลกอันสมบูรณ์มาจัดกันเลยดีกว่านะครับ ก้าวมังกรมียานวิเศษที่น่าสนใจจริงๆ ซื่อหาวกล่าวด้วยเสียงดังเป้งข่าวนี้เท้าของเขากวาดไปชนหวังต้าจนเลือดพุ่งออกมาจากปากของเขาอีกครั้ง แม้ว่าเขาจะพยายามต่อต้านอย่างเต็มที่ แต่ท้ายสุดแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย หวังต้าแข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกตนอาณาจักรปลดปล่อยตนเองระดับสูงสุด เพราะเขามีค่ายกลโบราณสักไว้บนร่างกายเชกเช่นพี่น้องของเขาทุกคน หากพวกเขาร่วมมือกัน พวกเขาจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเทียบได้ภายใต้สวรรค์นี้ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ซือหาวได้รู้มาจากชายแดนโลกล้าง ตอนที่เขาได้ต่อสู้กับหวังต้าอย่างแท้จริง เขาเข้าใจมันไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่ง่ายเลย มิฉะนั้นถ้าเป็นคนธรรมดาตราบใดที่ซือหาวขยับนิ้วก็สามารถสังหารคนผู้นั้นได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามผลลัพธ์ยังคงถูกกำหนดไว้แล้ว หมัดของซือหาวพุ่งออกไปฟาดไปที่หวังต้าจนระเบิดเลือดปลิวกระจายไปทั่ว ทำให้ทุกคนที่นี่ต่างแตกตื่นตกใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะกล้าลงมือจัดการกับทายาทตระกูลหวังด้วยความโหดเหี้ยมขนาดนี้ ละอองเลือดและเศษกระดูกส่องประกายหวังต้าสร้างร่างกายของเขาขึ้นมาใหม่ทันที ผมเผ้าของเขายุ่งเหยิง ดูเหมือนวิญญาณอาฆาต เขาจ้องไปที่ซือหาวด้วยความตกใจและความกลัว ไม่ธรรมดาอย่างที่คาดคิด มีทักษะบางอย่างซ่อนอยู่จริงๆ ซือหาวพยักหน้า หวังต้ามีค่ายกลซ่อนไว้ในตัวเขา ที่สามารถกระตุ้นพลังชีวิต ทำให้เขาสามารถรอดพ้นจากความตายได้อย่างรวดเร็ว หากมังกรทั้งเก้าถูกสลักค่ายกลเช่นนี้ ไว้สักสองหรือสามตัว จะท้ายพวกเขาแข็งแกร่งเทียบเท่ากับคู่สูงสุด ค่ายกลทั้งหมดจะสอดประสานกัน อย่างลงตัวทำให้พวกเขาแทบจะกลายเป็นอมตะ วันนี้เจ้าโชคดี ในเวลานี้สุนัขตัวน้อยพูดขึ้น มองไปที่เฉาวี่เซิง เจ้ายังสลักค่ายกลโบราณนั้นไว้ในร่างกายหรือไม่ หากเจ้าสามารถลอกค่ายกลที่อยู่ในตัวของเด็กน้อยคนนี้ออกมา ในอนาคตมันจะทำให้เจ้ากลายเป็นผู้อมตะแท้จริง ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่เจ้า ซือหาวได้ยินแบบนั้นเขาก็เดินไปเตะหวังใต้ครั้ง ทำให้เขากากเลือดออกมา แทบจะนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่สามารถลุกขึ้นอีก ในร้านอาหารแห่งนี้ ทุกคนต่างหวาดผวา หญิงสาวมากมายต่างอ้าปากตาค้าง ไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง สหายเต่าละเว้นได้ควรละเว้น ในเวลานี้มีเสียงดังขึ้น มันมาจากกลุ่มคนอาณาจักรเซียนนั่นเอง มีคนหลายคนเดินเข้ามา สีหน้าพวกเขาสงบลง เพียงแต่ตอนนี้พวกเขายืนบังหวังต้าไว้ ตระกูลหวังทำให้ข้าอับอายก่อนทำไม ข้าถึงลงโทษเขาไม่ได้ ซื่อหาวถาม ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะเสียใจอย่างไร ตอนนี้เจ้าไสหัวไปได้แล้ว ชายชุดขาวคนหนึ่งพูดด้วยความหยิ่งผยอง สหายเต่าเรื่องแบบนี้ถือว่าข้าขอเถิด พวกเราควรเปลี่ยนอาวุธเป็นแพรพันเพื่อรักษาน้ำใจสื่อไป เพื่อเห็นแก่หน้าท่านเห็นว่าอย่างไร ผู้อาวุโสอีกคนกล่าว ซื่อหาวมองไปที่ผู้อาวุโส กล่าวว่าคำพูดของเจ้ามีเหตุผลอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามเด็กคนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างอวดดี ถ้าตระกูลหงของอาณาจักรเซียนต้องการปกป้องใคร คนนั้นจะได้รับการปกป้อง หรือเจ้ากล้าต่อสู้กับพวกเรา เจ้าหนูนั่นพูดอย่างเย็นชา ซื่อหาวหัวเราะ เสียงเขามืดครึ้มและมีพลัง นี่เป็นเฉลยของข้า ไม่มีใครหยุดการกระทำของข้าได้ คนเหล่านี้ไม่ได้เป็นอมตะแท้จริง แต่พวกเขากล้าจะชี้นิ้วมาที่เขา นับว่ารนหาที่ตายอย่างแท้จริง ที่แย่ไปกว่านั้น เขาจะปราบปรามพวกมัน และจะหอบพวกมันทั้งหมด เป็นเฉลยเหล่านี้กลับไปยังอาณาจักรต่ำกว่า เจ้าต้องการเป็นศัตรูกับตระกูลหงของอาณาจักรเซียน ในอีกด้านหนึ่งมีคนพูดอย่างเย็นชา ซื่อหาวไม่พูดอะไร ในเวลานี้เจ้าหมาน้อยรีบสอดแทรกเข้ามาว่า ตระกูลหงก็แค่ลมที่ผายออกมา ในตอนนั้นข้ารับสัตว์เลี้ยงรูปร่างมนุษย์ตัวหนึ่ง ที่มีแส้ว่าหง อย่าบอกนะว่าเจ้าคือทายาทของมัน ไอหมาเจ้า เจ้าหนูชุดขาวชี้ไปที่มันด้วยความโกรธสีหน้าเขาเย็นชายังไม่น่าเชื่อ ฮ่าฮ่าไม่พอใจก็ลองดูหมาน้อยพูดตัวเอง กระดิ่งที่คอมันเริ่มสั่นสะเทือน ในทันใดนั้นร่างของผู้คนเหล่านั้นล้วนส่องแสงมีสัญลักษณ์ลึกลับปกคลุมศีรษะพวกเขา พวกเขาล้มลงกับพื้นกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับกรีดร้องอย่างน่าสังเวช ราวกับหัวของพวกเขา กำลังจะแตกออกจากกัน พวกเจ้าเป็นทายาทตระกูลหงจริงๆ สัตว์เลี้ยงมนุษย์ในตอนนั้นถึงกับส่งต่อคำสาปไปยังลูกหลาน สุนัขตัวน้อยส่งเสียงดัง อ้า คนพวกนั้นกรีดร้องอย่างอนาถ เมื่อเสียงระฆังหายไปพวกเขาก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวก่อนจะคุกเข่าลงกราบแล้วพูดว่า ผู้รับใช้ไม่เอาไหนขอน้อมพบท่านผู้ยิ่งใหญ่ ทุกคนตะลึง แม้แต่คนที่มีจิตใจแข็งก้าวยังทำใจยอมรับกับเรื่องนี้ไม่ทัน นี่เป็นสถานการณ์แบบไหน ผู้บ่มเพาะตระกูลหงของอาณาจักรเซียนลงเอยเช่นนี้ พวกเขาเรียกสุนัขตัวเล็ก ตัวนั้นว่าผู้ยิ่งใหญ่มันเกิดอะไรขึ้นในโลก เจ้าหมาน้อยแสดงท่าทีอวดดี ดูไม่กังวลตั้งแต่แรกเริ่ม และมองพวกมันอย่างดูถูก ทุกคนพูดไม่ออกนี่มันแปลกประหลาดเกินไปจริงๆ ท่านผู้ยิ่งใหญ่เป็นท่านจริงๆ ผู้อาวุโสที่มีอายุมากที่สุดกำลังตัวสั่นคลานไปบนพื้น ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความตื้นตันใจ คนอื่นจะไม่ตกใจกับภาพนี้ได้อย่างไร พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงอย่างถึงที่สุด มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง การให้เกียรติสุนัขตัวเล็กแบบนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ เมื่อกี้เจ้าเรียกข้าว่าอะไร เจ้าหมาน้อยมองไปที่พวกเขาด้วยความเหยียดหยาม มันกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะหยก เพราะขาของมันสั้นเกินไป เหงื่อเย็นไหลลงมาในร่างกายของผู้อาวุโสคนนั้นทันที เป็นเพราะเจ้าหนูในตระกูลของเขาเรียกมันโดยตรงว่าสุนัขโง่ สิ่งนี้ทำให้เขาหวาดผวาจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเขาคิดถึงความโหดร้ายในอดีตของสุนัขตัวนี้ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก มันมีความป่าเถื่อนอย่างน่าเหลือเชื่อหากมีใครเรียกมันว่าสุนัขโง่จะทำให้มันคลุ้มคลั่งและสังหารคนผู้นั้นทั้งตระกูลในอดีตบรรพบุรุษโบราณตระกูลหงไปเผลอเรียกมันครั้งหนึ่งจึงถูกมันตามรังควานจนแทบเอาชีวิตไม่รอดแม้เขาจะกลายเป็นผู้อมตะแท้จริงแต่เขายังไม่เต็มใจจะนึกถึงอดีตนั่นเป็นช่วงเวลาที่น่าสังเวชสุดในชีวิตของเขาเขาต้องการลืมเรื่องนี้ไปซะแต่ตอนนี้ลูกหลานของเขาต้องเผชิญหน้ากับบรรพบุรุษคนนี้อีกพวกเขาจะไม่กลัวได้อย่างไรตอนนี้ขาของพวกเขาเป็นตะคริวไปแล้ว นายท่านผู้ยิ่งใหญ่ได้โปรดยกโทษให้กับพวกเราด้วยชายชราโขกศีรษะยังดูเดือดคราบเลือดปรากฏบนหน้าผากของเขาโดยการฝึกฝนของเขาต่อให้ศีรษะตกลงพื้นก็ไม่แน่ว่าจะมีโลหิตพุ่งออกมาแต่เขายังไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแสดงความจริงใจออกมามากที่สุดคนข้างหลังเขาทุกคนหน้าเนี่ย นิ้วคิ้วขมวดและตกใจมีบางคนที่มึนงงไม่เข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ได้อย่างไรเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ทุกคนในตระกูลที่รู้เกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมาเหล่านี้ท่านลุงชายวัยกลางคนร้องออกมาด้วยเสียงแผ่วเบาคูปากชายชราหันไปตะคอกข้าไม่เคยคิดว่าหลังจากหลายปีผ่านไปจะได้พบกับทายาทของเจ้าเด็กนั่นอีกครั้งสุนัขตัวเล็กแยกเขี้ยวหัวเราะทำให้คนทั้งหมดร่างกายสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวในความเป็นจริงผู้อาวุโสคนนั้นกำลังสาปแช่งอยู่ข้างในหลายปีผ่านไปเหตุไฉนสุนัขตัวนี้ถึงได้กระโดดออกมาอีกครั้งในตอนนั้นบรรพบุรุษของเขายืนยันว่าสุนัขตัวนี้ได้ตายไปแล้วเพราะมันถูกหอกแทงทะลุศีรษะแล้วตอนนี้ไฉนมันจึงมีชีวิตรอดชายชราคนนั้นอยากกลับไปรายงานเรื่องนี้ให้กับบรรพบุรุษโบราณฟังเดี๋ยวนี้สวรรค์ยังมีตาอยู่หรือไม่เหตุไฉนปีศาจร้ายตัวนี้ที่แม้แต่บรรพบุรุษของเขายังต้องหน้าซีดถึงได้มีชีวิตอยู่หลังจากผ่านไปหลายปีเหตุไฉนจึงโผล่มาในวันนี้เลิกพูดจาไร้สาระได้แล้วรีบมาขอโทษสัตว์เลี้ยงมนุษย์ของข้าเดี๋ยวนี้สุนัขตัวน้อยยืนกรงเล็บชี้ไปที่เฉาเวี่ยเซิงเป็นผลให้ทั้งสองฝ่ายต่างมองมาที่มันด้วยความเกลียดชังในขณะนี้คนกลุ่มของอาณาจักรเซียนกำลังขัดแย้งกันอย่างรุนแรงโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่พวกเขาถูกสุนัขตัวน้อยเหยียบย่ำต้องการให้คุกเข่าขอโทษนั้นเป็นเรื่องที่พวกเขารับมันไม่ได้ สำหรับเฉาเวี่ยเซิงไม่จำเป็นต้องอธิบายแม้แต่น้อยราวกับว่าเขาดื่มน้ำมันเนี่ยหนึ่งถังลงไปในท้องเขาเกลียดมันมากจนอยากจะเหยียบมันให้ตายนี่คือสัตว์เลี้ยงมนุษย์ของท่านผู้ยิ่งใหญ่ผู้อาวุโสคนนั้นยังคงมีสีหน้าจริงจังและถามอย่างระมัดระวังไสหัวไปเฉาเวี่ยเซิงไม่สามารถทนรับเรื่องนี้ได้ต่อไปเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อทำให้เขาขุ่นเคืองสิ่งที่เราทำก็แค่พูดไม่กี่คำกับเจ้าหนูคนนั้นคนด้านหลังพึมพำพวกเขายอมรับกับพวกเขากระทำการต่อต้านสื่อหาวแต่พวกเขาไม่ได้มีปัญหากับเฉาเวี่ยเซิงเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะสัตว์เลี้ยงของข้าดังนั้นพวกเจ้าทุกคนจำเป็นต้องชดใช้เขาสุนัขตัวน้อยกล่าวด้วยท่าทางก้าวร้าวท่านลุงทำไมต้องทำแบบนี้มันก็แค่หมาตัวเล็กๆมีความจำเป็นอะไรที่เราต้องเคารพมันถึงขนาดนี้ ด้านหลังเจ้าหนูในชุดขาวไม่สามารถทนรับเรื่องนี้ได้ต่อไปในความเป็นจริงเขาอดทนมามากพอแล้วจนปอดเขากำลังจะระเบิดตระกูลเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีอำนาจมากที่สุดกลุ่มหนึ่งของอาณาจักรเซียนบรรพบุรุษโบราณพวกเขาเป็นถึงผู้อมตะแท้จริงที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าตอนนี้พวกเขาถึงกับต้องคุกเข่าให้กับสุนัขน้อยตัวหนึ่งนี่เป็นเรื่องเลวไหลทั้งเพเขาไม่สามารถทนต่อสิ่งนี้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ต้องต่อต้านให้ถึงที่สุด เป็นเพราะเขาไม่รู้เกี่ยวกับภูมิหลังของตระกูลเขาไม่เข้าใจความจริงในอดีตบรรพบุรุษโบราณตระกูลเขาถือว่านี่คือประวัติศาสตร์อันดำมืดช่วงเวลาอันเลวร้ายที่สุดในชีวิตเขาเล่าให้คนรุ่นหลังฟังได้อย่างไรมีเพียงคนอาวุโสบางคนเท่านั้นที่รู้เรื่องพวกเจ้ายังสงสัยในตัวข้าอย่างนั้นหรือ ด้วยเสียงขู่สุนัขตัวน้อยกระโดดออกมาร่อนลงบนศีรษะเด็กน้อยที่สวมชุดสีขาวและใช้อุ้งเท้าตบลงไปหลายสิบครั้งชายชุดขาวคนนั้นเลือดไหลท่วมใบหน้าก่อนศีรษะทิ่มพื้นอย่างรุนแรงเขาโกรธมากจนปอดตับปวดท้องไปทั้งตัวหมาน้อยตัวนี้ทำให้เขาโกรธจนไม่สามารถทนรับไหวเจ้าทำให้ข้าอับอายข้าขอเสี่ยงกับเจ้าแล้วเขาคำรามออกมาเจ้าคิดว่าเด็กสาเลวอย่างเจ้าเป็นตัวตนที่พิเศษอย่างนั้นหรือหรือแม้แต่บรรพบุรุษโบราณเจ้ายังเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงของข้าเจ้ากล้าที่จะท้าทายข้าก็นับว่าแส่หาความอัปยศใส่ตัวหมาน้อยหัวเราะเยาะอย่างหน้าด้าน ข้าขอเสี่ยงกับเจ้าแล้วชายหนุ่มตะโกนออกมาพร้อมกับปลดปล่อยยานวิเศษขั้นสูงสุดเพื่อเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกับสุนัขน้อยแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ไร้ผลยานวิเศษประจำตระกูลที่เขาเชื่อมั่นนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าขาตั๊กแตนยันล้อรถในอีกด้านหนึ่งคนอื่นจากตระกูลหงต่างหวาดกลัวอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อาวุโสคนนั้นใบหน้าเขามีน้ำตานองเขาคุกเข่าและโขกศีรษะอย่างดุดันเจ้าเด็กชั่วยังไม่หยุดอีกเขาคำรามออกมาท่านลุงทำไมถึงต้องเคารพมันเช่นนี้เจ้าหนูในชุดขาวตกใจโกรธมากเรื่องที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษของเรานั้นคือเรื่องจริงชายชราก้ำกลืนอย่างเต็มที่กว่าจะสามารถกล่าวคำนี้ออกมาทุกคนต่างหวาดผวาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้คนจากอาณาจักรเซียนเมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งนี้พวกเขาทุกคนแสดงออกอย่างแปลกประหลาดข่าวนี้น่าประหลาดใจเกินไปสุนัขตัวน้อยถึงกับเรียกผู้อมตะคนหนึ่งว่าสัตว์เลี้ยงมันมีภูมิหลังแบบไหนกันแน่สำหรับคนรับใช้สองคนของหวังต้าและเซียนอมตะหวังรวมทั้งหวังเทียนล้วนมีใบหน้าบิดเบี้ยวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถพึ่งพาตระกูลอมตะได้แต่ในท้ายสุดพวกเขาถูกสุนัขตัวเล็กๆปราบปรามและกลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างสมบูรณ์ นี่มันน่ากลัวเกินไปจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ พวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง บรรพบุรุษโบราณของตระกูลหง ซึ่งเป็นผู้อมตะแท้จริง เขาเป็นสัตว์เลี้ยงมนุษย์ของสุนัขตัวน้อยนี่จริงๆหรือ นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไป ตระกูลใหญ่ต่างหวาดกลัว แทบตายในทันที อย่างน้อยสุด ชายหนุ่มและหญิงสาว จากตระกูลอมตะของก้าวสวรรค์เบื้องบนล้วนแล้วแต่อ้าปากค้างใบหน้าซีดเผือกด้วยความหวาดกลัว เมื่อไม่นานมานี้พวกเขายังคิดว่าหลานชายคนโตของตระกูลหวังจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ตอนนี้เฉาวี่เซิงและสุนัขตัวน้อยกลับทำให้ทุกคนตกตะลึงอย่างถึงที่สุด ในท้ายสุดผู้อาวุโสคนนั้นยืนขึ้นก่อนจะทุบศีรษะเด็กชุดขาวอย่างรุนแรงทำให้เขาคุกเข่าลง หวังต้าตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เดิมทีเขาคิดว่าเขาสามารถพึ่งพาความแข็งแกร่งของตระกูลอมตะของอาณาจักรเซียนเพื่อคุกคามเฉาวี่เซิงปราบปรามศัตรูแต่ในท้ายสุดพันธมิตรที่แข็งแกร่งสุดของเขากลับคุกเข่าเคารพฝ่ายตรงข้าม ในเวลานี้ซือหาวยื่นมือออกมาพร้อมกับลากหวังต้าออกไปต่อหน้าทุกคนเขาต้องการลอกค่ายกลที่อยู่ในร่างกายของหวังต้าเพื่อมอบเป็นของขวัญแก่เฉาวี่เซิงตอนนี้เจ้าอ้วนเฉาดูเหมือนเด็กน้อยอายุเจ็ดหรือแปดปีร่างของเขาอ้วนท้วมในชุดนักพรตเขาบินไปข้างหน้าพร้อมกับเตะหวังเทียนอย่างรุนแรงทำไมเจ้าไม่แสดงความกล้าออกมาเจ้ากล้าเดินไปรอบๆแล้วตามล่าข้าอย่างนั้นหรือในช่วงเวลาหลายปีนี้เจ้าอ้างชื่อของเซียนอมตะหวังและติดภาพประกาศข้าไปทั่วโลกเจ้ากำลังรนหาที่ตาย เจ้าอ้วนเฉาโกรธมากเขาทุบตีหวังเทียนจนร่างกายบี้แบนหากไม่ใช่ว่าวิญญาณดั้งเดิมเขายังอยู่ป่านนี้คงตายไปแล้วร่างหวังต้าเปล่งประกายสดใสซือหาวจับสัมผัสค่ายกลพลังศักดิ์สิทธิ์แปลกๆสลักอยู่ในร่างกายเขาทำให้แม้แต่จิตวิญญาณเขายังสั่นสะท้านเจ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เขากรีดร้องอย่างบ้าคลั่งและคำรามออกมานั่นเป็นสิ่งที่พ่อของข้าสลักไว้หากเจ้าแตะต้องมันเขาจะรู้สึกได้ทันทีหวังต้ากล่าวนี่เป็นครั้งแรกที่เขาแสดงสีหน้าหวาดกลัวออกมาแต่เขายังไม่ลืมที่จะขู่อีกฝ่าย ซือหาวฟาดฝ่ามือออกไปตบใบหน้าของเขาจนหายไปครึ่งหนึ่งในเวลาเดียวกันความกระจ่างใสที่ก่อตัวขึ้นภายในร่างกายของเขาปะทุอย่างรุนแรงท่านผู้อาวุโสท่านควรกลับไปที่อาณาจักรเซียนพร้อมกับเรา ถ้าท่านบรรพบุรุษรู้ว่าท่านผู้อาวุโสยังมีชีวิตอยู่เขาต้องดีใจมากแน่ๆผู้อาวุโสของตระกูลหงบอกเจ้าหมาน้อยดีใจมากผู้เฒ่ารู้ว่าบรรพบุรุษโบราณเขาเกลียดสุนัขตัวนี้จนแทบตายหากเขานำสุนัขตัวน้อยนี้กลับไปจริงๆบรรพบุรุษเขาต้องทำให้มันต้องชดใช้อย่างแน่นอนเจ้าหมาตัวน้อยกำลังหัวเราะอย่างเสแสร้งและพูดว่าไม่ต้องรีบในความจริงมันไม่กล้าก้าวข้ามไปที่อาณาจักรเซียนตอนนี้มันกลายเป็นผู้มาตาพิการไปแล้วหากสัตว์เลี้ยงมนุษย์ตัวนั้นรู้เข้าสถานการณ์มันต้องลำบากอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามคนอื่นไม่ได้คิดแบบนั้นพวกเขาทั้งหมดต้องการรายงานกลับไปยังครอบครัวพวกเขาอย่างรวดเร็วสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันบ้าเกินไป ก่อนหน้านี้หมาน้อยตัวหนึ่งเคยเรียกผู้อมตะที่แท้จริงว่าสัตว์เลี้ยงแม้แต่ตระกูลอมตะอีกหลายตระกูลก็ยังรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าเหลือเชื่อมากเกินไปพวกเขาต้องส่งข่าวกลับไปอย่างรวดเร็วเพื่อรายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนรู้สึกว่าโรคนี้บ้าคลั่งเกินไปแม้แต่สุนัขตัวเล็กๆก็ยังกล้าแสดงออกอย่างสูงส่งกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่พวกเขามองไม่เห็นตระกูลหงนี้เป็นถึงตระกูลอมตะที่แท้จริงและทรงพลัง บรรพบุรุษโบราณของตระกูลนี้บรรลุความเป็นอมตะในช่วงสมัยโบราณอีกทั้งยังเป็นผู้อมตะทรงพลังมากสุดคนหนึ่งของอาณาจักรเซียนหลังจากสะสมความแข็งแกร่งตลอดยุคสมัยใหม่ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาทรงพลังมากแค่ไหน แต่ตอนนี้มีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเขาเป็นสัตว์เลี้ยงมนุษย์สุนัขเป็นเจ้านายของเขานี่มันตกใจจริงๆราวกับฟ้าผ่าตอนกลางวันแสกๆจิตใจของทุกคนไม่เกี่ยมไม่สามารถปรับสภาพทันนี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากเกินไปหรืออาจเรียกได้ว่า นึกไม่ถึง สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังบรรพบุรุษโบราณของตระกูลหงจะมีประวัติศาสตร์อันมืดมนแบบนี้จริงๆหรือเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนหรือเป็นจุดบกพร่องแต่ถึงกระนั้นก็ทำให้ทุกคนตกตะลึงไปมากแล้วในตอนที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างของสุนัขตัวเล็กแม้แต่ซือหาวที่เคยแสดงพลังของเขามาก่อนก็ถูกคนอื่นมองข้ามไปชั่วครู่ ความสนใจของพวกเขาอยู่ที่เจ้าหมาน้อยทั้งหมดดวงตาทุกคนกำลังลุกไหม้อย่างดุเดือดถึงแม้ว่าร่างของสหายคนนี้จะไม่ได้โออาจเหมือนกับมังกรที่แท้จริงหรือหงเผิงอมตะแต่ก่อนหน้านี้มันเคยมีสัตว์เลี้ยงที่ผู้อมตะแท้จริง ไม่ทราบว่าควรเรียกว่าผู้อาวุโสว่าอย่างไรดีมีคนเดินเข้ามาคุกเข่าและแสดงความเคารพอย่างสูง หลังจากมีคนทำเช่นนี้คนอื่นก็เข้ามาพร้อมกันไม่ว่าจะเป็นคนแก่เด็กหนุ่มสาวสายตาทุกคนเต็มไปด้วยความเคารพใครจะไปรู้ว่ามันอาจจะเป็นผู้อมตะที่แข็งแกร่งซึ่งซ่อนตัวอยู่ในโลกก็ได้ข้าคือสุนัขเทพผู้ยิ่งใหญ่ไม่ว่าใครต่างเรียกข้าว่ามีคุณธรรมสูงส่งและพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมสิ่งที่ ชีวิตของข้าแสวงหาคือการบรรลุในเต๋าอันยิ่งใหญ่ สุนัขตัวน้อยกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังเคร่งขรึมโดยเฉพาะตอนที่มันกล่าวคำว่าคุณธรรมสูงสุดชาววีเซิงบีบจมูกเตงในขณะที่เขาฟังสุนัขน้อยกำลังพามคนอื่นอาจเต็มไปด้วยความเคารพแต่เขากลับหงุดหงิดอย่างยิ่ง ผู้อาวุโสข้าต้องการได้รับการสั่งสอนจากตัวตนอันสูงส่งเช่นท่านไม่ทราบว่าผู้อาวุโสยินดีรับลูกศิษย์หรือไม่ใครบางคนอดไม่ได้จะถามออกมาด้วยความตื่นเต้นมีผู้คนมากมายที่นี่จึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาแย่งชิงโอกาสอันดีมาครองก่อนคนอื่นข้าไม่คิดจะเดินไปในแดนเทพข้าอยู่ในแดนแห่งการเกิดใหม่เพราะข้ารู้ว่าแดนเทพจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในไม่ช้าเจ้าหมาน้อยกล่าวอย่างจริงจังทุกคนเริ่มงุนงงมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยหรืออย่างไรก็ตามทำไมพวกเขาถึงรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องนักอะไรจะขนาดนั้นชาววีเซิงกล่าวสัตว์เลี้ยงมนุษย์อย่าพยายามอวดดีต่อหน้าข้ามิฉะนั้นข้าจะตบเจ้าลงนรกให้เจ้าได้รับความทรมานหมื่นชั่วอายุคน หมาน้อยส่งเสียงขู่สหายเตาได้โปรดอย่าพูดพล่อยๆผู้อาวุโสพูดความจริงเจ้าจะทำให้เสียการใหญ่ไม่ได้คนอื่นต่างวิพากษ์วิจารณ์เฉาเวียเซิงทีละคนด้วยความกระตือรือร้นที่จะเอาใจลูกหมาตัวน้อยเฉาเวียเซิงต้องการสาปแช่งเจ้าพวกงี่เง่าเหล่านี้ถูกหมาน้อยตัวนี้หลอกไปหมดแล้วใครจะรู้ว่านี่จะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีในความเป็นจริงคนเหล่านี้ก็ไม่ได้งี่เง่าเช่นเดียวกับพวกเขาทั้งหมดรู้สึกเหมือนสุนัขตัวน้อยตัวนี้น่าจะพูดโม้เสียมากกว่าแต่พวกเขาเข้าใจได้ว่าภูมิหลังของมันยอดเยี่ยมดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เท่านั้นแม้แต่บรรพบุรุษโบราณตระกูลหงยังเป็นสัตว์เลี้ยงสุนัขตัวนี้แล้วมันจะแข็งแรงแค่ไหนกันหากพวกเขาเนี่ยสามารถสร้างความสัมพันธ์กับสุนัขตัวนี้ในอนาคตข้างหน้าพวกเขาจะได้รับผลประโยชน์มากมายมหาศาลหลายคนมีเป้าหมายในใจโดยรู้สึกว่าถ้าพวกเขาเนี่ยสามารถทำให้สุนัขตัวน้อยตัวนี้ โปรดปรานได้มันจะเป็นประโยชน์กับพวกเขาเนี่ย มากมายอย่างแน่นอน สำหรับคนนะครับของตระกูลหงต่างคุกเข่าอยู่ที่นั่นด้วยความโกรธแต่ไม่กล้าจะส่งเสียงออกพวกเขาทั้งหมดทำได้เพียงคุกเข่าที่นั่นอย่างเชื่อฟังผู้อาวุโสมีอะไรที่ท่านต้องการอีกหรือไม่เรายินดีรับใช้ไม่ต่างจากม้าหรือลาให้ท่านมีคนเริ่มทุ่มสุดตัวออกมาแล้วสุนัขน้อยค่อยนิ่งสงบแสดงออกยิ่งกว่านั้นมันยังกล่าวว่านักพจชราผู้นี้ได้ฝึกตนเองอย่างสันโดษมาเป็นเวลาหลายล้านปีข้าได้ละทิ้งโลกมนุษย์ไปนานแล้วเป็นเรื่องยากจะให้ความสนใจแก่โลกมนุษย์ได้อีกผู้อาวุโสโปรดเมตตาขอบเขตการบ่มเพาะผู้อาวุโสช่างสูงส่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถแม้แต่จะมองขึ้นไปจึงไม่สามารถเข้าใจได้คนเหล่านั้นพากันชื่นชมแต่ก็มีความจริงอยู่บ้างพวกเขาไม่สามารถเข้าใจถึงการบ่มเพาะในปัจจุบันของสุนัขตัวน้อยพวกเขาจึงรู้สึกว่าคำพูดของมันค่อนข้างสมเหตุสมผล ไม่ทราบผู้อาวุโสสามารถบรรยายเต๋าอันยิ่งใหญ่ให้พวกเราฟังได้หรือไม่หลายคนถามพวกเขาต้องการได้ยินการบรรยายเต๋าที่ยิ่งใหญ่ของปรมาจารย์ผู้เป็นอมตะแท้จริง ตอนนี้ระดับบ่มเพาะพวกเจ้าตื้นเขินมากเกินไป ต่อให้ข้าบรรยายอะไรออกมาพวกเจ้าก็ไม่สามารถซึมซับไปได้กฎแห่งเต๋าทั้งหมดล้วนสอดแทรกอยู่ภายในการเปลี่ยนแปลงของโลกเจ้าหมาน้อยพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มชาวเวียเซิงกอกตาหาเขาอยากจะตะโกนคำว่าเจ้ารู้จักวิธีจริงๆหรือแต่คราวนี้เขาไม่อยากขัดคอมัน มากนักไม่ว่าอย่างไรฝ่ายตรงข้ามก็ถือได้ว่าเป็นศัตรูข้าต้องขอให้ผู้อาวุโสช่วยขจัดความสับสนของเราอธิบายขั้นตอนต่อไปมีคนถามอย่างจริงจังนั่นก็พอจะได้อยู่เพียงแต่ว่าพวกเจ้ามียาขั้นเทพหรือไม่ เจ้าหมาน้อยเอ่ยถามทุกคนรู้สึกถึงความลังเล แต่สุดท้ายก็มีคนนำยาขั้นเทพออกมาวางไว้บนโต๊ะหยกนี่คือผู้สืบทอดตระกูลใหญ่ของอาณาจักรเซียนนี่ถือเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ยาศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้อาวุโสพวกเขามอบเพื่อให้ใช้ปกป้องชีวิตในยามจำเป็นแน่นอนพวกมันมีเพียงก้านไม่ได้มีรากของยาใครยังต้องการฟังบรรยายเต๋าอีกบ้างเจ้าหมาน้อยเอ่ยถามข้าก็ด้วยจากนั้นก็มีสองคนที่ยืนอยู่ด้านหลังจากความลังเลชั่วครู่ในสุดพวกเขาก็วางยาศักดิ์สิทธิ์ไว้บนโต๊ะไม่ไกลออกไปดวงตาเฉาวี่เซิงเผยเห็นแสงวาบเล็กน้อยแต่คราวนี้เขาไม่ได้พูดอะไรออกมาเพราะเขาคิดว่าตัวเองก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยเป็นเพราะเขารู้ว่าสุนัขโง่ตัวนี้ไม่ใช่คนดีมันต้องมีเจตนาชั่วร้ายอย่างแน่นอนใครมียาเซียนเก้าวิญญาณเจ้าหมาน้อยเอ่ยถามคราวนี้ทุกคนพูดไม่ออกพวกเขาทั้งหมดส่ายหัวนี่มันเรื่องตลกอะไรกันพวกเขาจะพกอะไรแบบนั้นมาได้อย่างไรยาชนิดนั้นต่อให้เป็นยาเซียนด้วยกันก็ยังถือว่าล้ำค่าเป็นอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจะเกิดในอาณาจักรเซียนแต่ก็เพียงได้ยินชื่อเท่านั้นไม่เคยเห็นตัวจริงของมันว่ากันว่ายาชนิดนั้นหากเอามาสกัดเป็นเม็ดยาจะทำให้ใครบางคนสามารถก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะได้ทันที นี่คือยาเม็ดล้ำค่าที่มีค่าสุดตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันพวกเจ้าไม่มีมันอย่างนั้นหรือเจ้าหมาน้อยส่ายหัวด้วยความไม่พอใจ จากนั้นมันก็เอื้อมมือออกไปหยิบก้านยาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเคี้ยวมันเหมือนหัวไชเท้าแล้วกินมันโดยตรงแบบนั้นผู้อาวุโสชายหนุ่มคนนั้นแทบกระโดดขึ้นมาด้วยความตกใจต่อให้พวกเขามาจากตระกูลมาตาในจักรเซียนแต่ไม่ใครสามารถเคี้ยวยาศักดิ์สิทธิ์เล่นเหมือนกับหัวไชเท้าได้เดิมทีเขาคิดว่าสุนัขตัวนี้จะใช้ยาศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้มาซึ่งเต่าที่ยิ่งใหญ่หรืออาจอธิบายความลึกลับของโชคชะตาหรือเหตุผลที่ไม่ใครเทียบได้สุดท้ายมันกลับเคี้ยวยาเหล่านี้กินเล่นเหมือนขนม อีกสองคนที่นำยาศักดิ์สิทธิ์ออกมาไม่สามารถนั่งนิ่งต่อไปพวกเขาอ้าปากค้างกำลังจะยื่นมือออกไปยึดคืนแต่สุดท้ายสุนัขตัวน้อยก็มีความเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อหัวไชเท้าอีกสองต้นถูกมันยัดเข้าปากไปแล้วอ้านี่ใบหน้าพวกเขาทั้งสามกลายเป็นสีเขียวพวกเขาต้องการพูดอะไรบางอย่างยิ่งกว่านั้นอยากสาปแช่งออกมาแต่พวกเขากลืนมันกลับลงไปด้วยความหวาดกลัวในสายตาข้าสิ่งที่เรียกว่ายาศักดิ์สิทธิ์หรือยาขั้นเทพล้วนไม่ต่างจากผลไม้ของโลกมนุษย์หลังจากจำศีลอยู่หลายล้านปี ข้าอดคิดถึงรสชาติของมันไม่ได้ขอบคุณที่เจ้ามอบมันมาให้ข้าได้ริมรองอีกครั้งเจ้าหมาน้อยกล่าวสีหน้าของมันจริงจังอุ้งเท้าสุนัขข้างหนึ่งค่อยๆขยับไปมาราวกับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นล้วนเป็นสิ่งที่สมควรแล้วโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับนะ